หนูจะออกไปทำไมไม่ออกลูก แมวหนีออกจากบ้านค่ะ แม่ล็อกให้ดูก่อนนะคะ เจ้าเงิน แม่ไม่ให้ออกไปข้างนอก เขาจะออกไปตรงห้องแมวนะคะ โดนแม่จับได้ค่ะ นี่ล็อกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเองอีก ปลดล็อกแล้ว เปิดประตู เห็นยังคะ ลิฟต์ค่ะ ลิฟต์เขา ไม่ออกหรอกลูก แผลยังไม่หายนะคะ แม่เลยไม่อยากให้ออกไปนะคะ